สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลินเดลนะฮะ เป็นคูน้ำนะครับ อยู่รอบๆกำแพงเมืองลินเดลนั่นเองนะฮะ การมาเราก็มาจากถนน เส้นหลักนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาได้เลยนะฮะ นี่แท่นยกนะครับ ดิกทัส แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอคูน้ำนะฮะ น้ำหน้าปราสาทนะครับ ก็จะมี เหมือนไม่ใช่ดอกไม้อะน่าเป็นเรียกว่าหน่อไม้แล้วกันนะครับ ผมได้ปักหมุดไว้ตรงนั้นแล้วนะครับ มันจะมีเจ้าแมงกิ้งขี้ฮะ เวอร์ชั่น หายตัว กิบดิบกริบกริบ วิ่งหนีนะครับ วิ่งจุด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 นะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวที่มันคอยไล่จิกเรานะครับ นิดหน่อย นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เขาวิ่งมาแล้วนะครับ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ผมจะขอใช้กระทืบน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าขี้เกียจมาเล็งนะฮะ นะเขาก็จะวิ่งเข้าช่องนั้นไป เจ้าช่องตรงนั้นเองนะฮะ ที่เราจะต้องปักหลัก รอเข้ามาแล้วก็ให้กระทืบน้ำแข็งใส่นะครับ เจ้าเถ้าสงครามอันนี้นะฮะ ชื่อภาวนาพิฆาตนะครับ โอ้ยมีทากล่วงลงมาด้วย โอ้ยพ่น พ่นเสื่อมสลายด้วย ยังโหด มาแล้ว มาแล้ว ฟึ่ม ฟึ่ม นะครับ เรียบร้อยฮะ ภาวนาพิฆาต เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติและทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้ คุณสมบัติที่ใส่ได้คือศักดิ์สิทธิ์ ทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้มีดังนี้ ทักษะต่อสู้ภาวนาพิฆาตชูอาวุธขึ้นภาวนาแล้วฟาดลงพื้น หากการโจมตีด้วยจิต ตั้งมั่นนั้นโดนศัตรูจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองและพันธมิตรรอบข้าง ใช้กับอาวุธประเภทขวานและค้อนนะครับ นี่ นี่ฮะ ภาวนาพิฆาต สะสมเลือดออก ห้าสิบ ด้วย เพราะเราใช้ขวานอันนี้นะฮะ คุณสมบัติคือที่เลือกคือศักดิ์สิทธิ์นะ เราจะใช้กับขวานนี่ครับ ขวานเจ้านกเน่าที่ได้มาเนี่ย ดูนะครับ เท่ๆ ถ้ากรณีเรามีเพื่อนนะฮะ แล้วเราก็ฉวยโอกาสตีนะครับ เพื่อนก็จะฟื้นพลังด้วย โคตรเจ๋งครับท่านี้ขอบอกเลย แล้วขวานที่ถือเป็นขวานเบานะครับ ถ้าเพื่อนๆถือดาบหนักอยู่แล้วนะฮะ ก็พกขวานเบาสักอันนึงนะครับ แล้วติดตั้งเถ้าสงครามอันนี้นะฮะ เวลาฉุกเฉินนะครับ ใช้เจ้าตัวนี้เลยครับ ทุบลงไปก็เติมพลังตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เติมเพื่อนด้วยนั่นเอง เรียบร้อยฮะ ก็ฝากมาหากันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ